สาวไทยปังมาก เธอคนนี้ได้รับของขวัญจากเจนนี่ BLACKPINK เจนนี่ BLACKPINK กำลังยุ่งอยู่กับการโปรโมทการร่วมงานกับ Gentle Monster ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโพสต์อินสตาแกรม เจนนี่ได้เปิดตัวกล่องประชาสัมพันธ์ Gentle Garden กล่องลาเวนเดอร์ขนาดใหญ่แกะเป็นช่อดอกไม้และแว่นตาจากคอลเลกชันของเจนนี่ เธอส่งกล่องของขวัญสุดพิเศษนี้ไปให้เพื่อนของเธอหลายคนรวมถึงเพื่อนสมาชิกในวงด้วย และล่าสุดสาวไทยอย่างต้าเหนิงกัญญาวีร์สองเมือง เธอก็ได้รับของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้จากเจนนี่ด้วยเช่นกัน โดยหลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ไปในเชิงที่ฮือฮากันหนักมาก